สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชม จันมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะเห็นนะคะ ไม่รู้ว่า ต้องช่วยแกะไหมเนี่ย นี่ค่ะ ไม่รู้จะได้ติดลูกหรือเปล่านะคะ ปีนี้ ปีนี้ปีแรกเลยนะคะ ที่เขาติดจันนะคะ เพิ่งเข้ามาในสวนนะคะ สวนนี้ก็คือเป็นสวนของคุณตาก็มาปลูกไว้ ได้ สองสามปีแล้วก็พอดีเลยไฟเข้ามาด้วยนะคะแถบตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ ปากกาเย็บแหนะคะ ที่เขาเย็บแหชุนแหนะคะ เขาก็จะเรียกว่าปากกานะคะ นี่ค่ะ เหมือนเดะเลยนะคะ ก็ปีนี้ได้ติดจันสองข้างนะคะ ก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าจะติดลูกหรือเปล่า ส่วนตอนนี้ก็เป็นมะมะพร้าวน้ำหอมของอัมพวานะคะ เขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะคะว่าเป็นอัมพวาอัมพวานะคะ แต่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอันนี้เราไม่ได้ไม่รู้นะคะ เพราะว่าซื้อที่ งานกาชาดนะคะ นี่ค่ะ ก็ดกดีนะคะ แต่ แต่น้ำหวานอย่างเดียวนะคะ น้ำไม่หอมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไอ้เจ้ากระรอกตัวแสบนะคะ กัดหมดเลยนะคะ กัดตั้งแต่ลูกยังเล็กๆนะคะ ส่วนแถบทางนี้ก็จะมีเพลี้ยนะคะนี่ค่ะ เป็นเพลี้ยแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คงไม่ได้อยู่แล้วนะคะ มีแต่รูปลักษณ์เกาะอยู่เฉยๆนะคะ เพราะว่าได้พ่นน้ำหมักไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ก็ทลายต่อไปก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีติดอยู่ตลอดนะคะ แต่ติดไม่ดกนะคะนี่ค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในสวนคุณตานะคะ วันนี้ก็มาลดน้ำนะคะ ต่อท่อยังไม่สำเร็จนะคะ ก็จะมีงานแจมเล็กๆน้อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็เลย ต้องใช้สายยางนะคะลดไปก่อนนะคะ ช่วงนี้แดดร้อนจัดนะคะ แดดร้อนจัดมา สามสี่ วันแล้วนะคะ หรือสีผสม อันนี้เคยเป็นสีแดงแจ๊ดนะคะ ตอนนี้เริ่มซีดนะคะ จะออกกลายเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ นี่ค่ะ หรือสีผสมนี้เขาจะประสับเปลี่ยนหมุนเวียนตลอดนะคะ นี่ค่ะ จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ หรืออาจจะเป็นที่ต้นเขาแก่ขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็สีเปลี่ยนนะคะ ที่อยู่ในบ้านนะสีแดงนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ ใบเริ่มเล็กนะคะเพราะว่าเขากำลังออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาจะออกดอกแต่ยังไม่เคยเห็นเมล็ดของเขานะคะ นี่ค่ะ ไม่โฟกัสซะงั้นเนี่ย อ่าไม่โฟกัสซะแล้ว นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็อยู่ในร่มนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ยิ่งสายพันธุ์นี้นะคะ ยิ่งออก <coughs> ออกดอกเยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะ ดอกคล้ายๆดอกกะเพรานะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีเม็ดไหม อันนี้จะเป็นสีสวยมากเลยนะคะ ชอบจังเลยสี สีสดจัดจ้าเลย อันนี้จะสีไม่ค่อยเข้มแล้วนะคะเริ่มจาง สำหรับต้นนี้ก็จะสีแตกต่างกันนะคะ ถ้าต้นโตขึ้นสีก็จะเข้มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ สีจะสดสดเข้มเข้มแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่องพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ